แกงดี
ลงมาเออมาขึ้นอีกเลย
แกงดีอ่ะ
ข้าวพ่อ
นี่แกง หน่อไม้แกงพุงปลาวันเนี้ย ย่างปลาหางแข็ง
เอาจริงเหรอ
มาเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวพูดให้เดี๋ยว มึงแกต้องมา
นี่ให้หมาก่อนให้หมาบัวเถอะ
ย่างปลาหางแข็งวันนี้เนาะชาวหน่วยเนาะเอ้ายิ้มเลย
ยิ้มแม่บัญชีบัญชาไทยกินอยู่นะ ไม่ยิ้มด้วยหรอ
ลูกสตอน้ำชุบ ปลาทอด แกงหน่อไม้ กินแล้วที่ไม่ใช่กินอะไรอ่ะ
เนี่ยตักเลย
เออตักไปกินเลยเนาะชาวหน่วยเนาะ กินเลย
นี่เยอะ
กินให้อิ่ม กินร้อยไหมนี่
มาถือ
แกงหน่อไม้บะหมี่ ไอ้ ผักชะอมใส่ไม่ร้อย มันมียอดชะอม
ให้เดียว นี่นานอ่ะ ก็กำลังส่งที่งาน
แกงปลาทอดปลาโมง แกงหน่อไม้
เนาะ
เป็นแนวตั้ง
เดี๋ยว
โอเค
เฮ้ยต้องร้อย อ๋อ
ตั้งไว้กลางๆเลย ปลายางปลาต้ม
ไม่เอาไหม เอาไหม
ดูเยอะลูก
นี่ของใคร เอาหยิบไปดู
เอานิดนิดเดียวก่อน
เอาเลือกเอง
นี่คนกินน้องค่ะ
ให้ดูเร็ว
ปลาไม่อยาก
จับเอ้ย
กินทุกวันปลาไม่อยาก
บอกเลย
ได้แค่หน่อย
กินเยอะกินเยอะอยากทำบางอย่างนะ
ได้อะไรล่ะ
ไปบ้างไง ไปบ้างไง
เรื่องต้อง ลองไปลองไปเหรอ เนาะ กินข้าวแกงหน่อไม้
จะกินข้าว
เอาน้ำซุปไหมเด้อ
ไม่แน่ดูก่อน
ปลา แดดต้ม
ขึ้นมาขึ้นมาน้ำซุป
นี่เอาปลา
เอาถุงมา
แกงพุงปลา เอาแกงพุงปลามาจากไหน
แบบนี้นี่
ถือมา
แล้วกุ้งซุปมาไหนแล้ว
นี่กินก็กินได้ดี
กินได้หมด
<laughs>
มาดิ บอกว่าจะคิดว่าเดี๋ยว
อร่อยมากกับปลานี่กับปลานี่ไปเงียบเลย
Những người ba mẹ muốn được nữa.
กินไม่สิ ปลานี่กินได้มาก
Hai được rồi.
ไม่ตับไอ้ นู่นเห็นหมดแล้วนู่นไอ้ข้าว
ฮะบอกเนี่ยตัวแล้ว
ข้าว
อะไรนี่
เนี่ย
เลยนี่เห็นข้าวหมดแล้วนู่น
เดี๋ยวนับไปกิน
วันนี้ไม่มีข้าวแล้วเอาเนี่ยไป
เดี๋ยวจะไม่กินหมักไม่ยาก
เดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ
เอา เอาไม้ข้าว
เอาเลยไหมลูก
มันยังมาเรียกเรากิน
เอาแบ่งกับมันแบ่งกับพวกมันข้าวเอาไป
ทำไม
ไปนู่น
เอาเลยไหมลูก
เออ
วิ่ง
อะไร
ใจแล้วสองตาจัง
นั่นเลย
บอกแล้วลูก
มันยินแรงข้าว เขากินแล้วมันพ่ออยากกับมันพนันไง
เออได้กินแล้ว
ทุกวันแล้ว10 วันก็อยู่ใน10 วันเนาะหุงข้าว
เนี่ยได้มา
ไม่รู้
ก็ชาคนซื้อมาไม่ได้ถ้าต้องน้อยไอ้โย ซื้อนักน้อย.